การดูลมยางรถยนต์นะครับ จะให้ชัวร์ท่านต้องดูจากใต้ท้องรถนะ ดูจากใต้ท้องรถแล้วมองเข้าไปนะครับ จะเห็นว่า มันจะแข็งนะครับ ใช่ มันจะ ไม่อ่อนไม่เตี้ยนะครับ ใช่ ล้อหลังนู้นเหมือนกันนะถ้ามองใต้ท้องรถนะ การเช็คลมการดูแบบไม่ใช้เกจนะครับ ดูคร่าวๆต้องดูใต้ท้องรถนี้นะ ยางมันจะเต่งครับ แต่ถ้าเราไปดูนอกรถข้างรถนะครับ เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเหมือนจะแบนนะครับ เนี่ย มันจะดูเหมือนอ่อนนะครับใช่ มันก็จะหลอกตา แต่ถ้าเราไปดู ใต้ท้องรถปุ๊บมันก็จะโอ้โห ดูสูงใช่ ดูสูงกะได้ ชัวร์ว่ายางเราแข็งอยู่ แต่ได้ดูข้างรถปุ๊บ มันก็จะเหมือนอ่อนนะครับ อันนี้ เป็นรถกระบะนะครับ ถ้ารถเก๋งนี่ซีรีส์จะเตี้ยกว่านี้ก็จะเหมือนมันอ่อนเลยครับ จะดูยาก ลมยางก็ ยางสมัยใหม่ก็ ต้องดูด้วยนะครับ ยางแก้มนิ่ม ถ้ายางแก้มนิ่มเราก็เติม 40 นะครับ ลองเติม 30 ลองเขย่ารถดูนะ ถ้ามันโยกเยกมากก็เติม 40 แต่ถ้ามันไม่โยกเยกก็เติม 30 ได้ บางยี่ห้อก็เติม 30 32 ก็แข็ง บางยี่ห้อก็เติม 35 บางยี่ห้อก็ อ่อนขับยุบยับยับก็ต้องเติม 40 แล้วก็ควร ใช้ลมธรรมดานะครับ เพราะว่าไนโตรเจนมันไปใช้กับเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ก็คือ โบอิ้งนะครับ 24 ชั้น 300 ปอนด์ถึงจะแข็ง รถผักเติม 120 ยังแบนต้องเอาออกนะครับ คือ เราต้องเติมไม่ได้ 300 ปอนด์นะ แต่เราไม่ใช่เหมือนโบอิ้งยาง 24 ชั้น จะเติมได้ 300 ปอนด์ ของเรามัน 4 ชั้น 8 ชั้น ถ้าเติม 300 ปอนด์ก็ยางระเบิดก่อนนะครับ รถจะส่ายไปมาเปลี่ยนโช้คตั้งศูนย์ก็ไม่หาย